ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเคฟ Byboy จำกัดบริการเรื่องการช่างนะครับก็วันนี้พาลูกค้ามาชมเตาเคฟลูกค้าส่งให้ทางร้านขัดหน้าเตาให้ใหม่ครับลูกค้าใช้งานแล้วก็อยากทำความสะอาดหน้าเตาเคฟเพราะเตาเคฟลูกค้าเบื้องต้นบอกว่าลูกสนิมไม่ขึ้นก็ส่งกลับให้ ทางร้านขัดทำความสะอาดให้ใหม่เดี๋ยวมาชมกันเลยว่าสนิมเยอะ มากน้อยเพียงใดครับอันนี้ลูกค้าส่งกลับมาสองตัวนะครับเป็นเตาเคฟ ญี่ปุ่นสองตัว ชมกันเลยครับ ส่งมาแบบไม่มีหัวแก๊สนะครับ ตัวแรก สนิมกินเข้าไปในเนื้อแล้วนะครับถ้าแบบนี้ก็คือต้องเจียอย่างเดียวแล้วค่อยมาขัดอีกรอบหนึ่งไม่งั้นไม่ออกครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ต้องเจียก่อน แล้วมาขัดอีกรอบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมกันว่า ก่อนทำหลังทำแล้วจะเป็นอย่างไรครับสองเตานี้ ครับตอนนี้เตาของลูกค้าก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาชมกันเลยโอเคครับ ก็ เราทำอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเลยแล้วก็ใช้เจีย ขัดเจียหน้าเตาออกก่อนเพื่อเอาคราบสนิมคราบดำๆออกแล้วก็ลงด้วยใบกระดาษทรายแล้วก็ขัดด้วยใบละเอียดอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ตัวเตา รอบเตาแล้วก็ขัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใต้เตาพ่นเป็นสีเคลือบให้ เป็นสีเคลือบกันสนิมนะครับใต้เตา ทั้งสองตัวเลยก็จะประมาณนี้ครับ การขัดหน้าเตาก็เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้เลย ครับถ้าลูกค้าท่านใดมีเตาเก่าอยู่แล้วสามารถ นำมาให้ทางร้านขัดหน้าเตาให้ใหม่ได้ครับในราคาไม่แพงเป็นกันเองมากเลยครับโอเคครับ ถ้ายังไงติดต่อได้ทางเพจ Facebook เตาเคฟ Byboy จำกัดบริการเรื่องการช่างครับสวัสดีครับ